เดี๋ยวที่ฟางแล้วก็แยกออกมา นี่ข้าวพี่ที่คัดแล้วนะ อันนี้เป็นข้าวเบา เนี่ย
พอได้ไหม
ข้าวเบา
รีบใช้ไม่ได้เลย
อันนี้รีบเป็นแกบเลยอันเนี้ยนะเดี๋ยวเทให้ดู
เรา สามารถคัด ได้
มาแค่มาเลย อันนี้เป็นข้าวลีบแล้ว
อ๋อไปให้ไก่ได้แบบนี้ นี่ไปให้ไก่ได้
อันนี้คล้ายๆแกบนะเนี่ย
อันนี้ใช้อันนี้ฟอร์หมดเลยเนาะ
อันนี้คล้ายๆแกบ
อันนี้เป็นข้าวไก่ได้อันนี้ไปไก่
นะข้าวพี่นะ นี่ข้าวรวม อันนี้ข้าวรวม อันนี้ข้าวไฟ ปักมาทางนี้ เทเลย
5ใช่ไหม
ครับ
ถ้าไล่มา15ทีเดียวไม่ได้เหรอ
ไล่ไป15ทีเดียวก็เดี๋ยวมันจะจุกกับพี่
ไม่เราถามดูไม่เป็นไร
ครับเดี๋ยวมันจะจุก
นะ
เนี่ยอ้าวพี่ดูซิละเอียดพอไหม
โอ้จะได้เลย
นะ
จะได้แล้ว
เดี๋ยวหมูเลย นี่เป็นข้าวสารคัดนะครับรุ่นนี้คัดข้าวได้ด้วยครับ นี่เป็นข้าวรวมข้าวครึ่งท่อนนะครับ อันนี้เป็นข้าวปลายนะครับคัดข้าวได้3อย่างนะครับข้าวคัดข้าวรวมข้าวปลาย อันนี้เป็นลำหยาบออกมาจากเครื่องไม่มีแกลบนะครับบด เลี้ยงเป็ดเลี้ยงกาเลี้ยงปลาได้เลย ครับลำหยาบไม่มีแกลบ อันนี้เป็นลำละเอียดที่บดแล้วรุ่นนี้มีหัวบดในตัวนะครับบดแล้วเลี้ยงหมูได้เลย ได้ทั้งหมด5อย่างนะครับ